ส่วนอีกเรื่อง นะ เป็นเรื่องคดีความ ที่ หมักหมมมา ยี่สิบ ปี แล้วเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตร กำลังเป็นข่าวใหญ่อยู่ในขณะนี้ก็คือการที่ศาลออกหมายจับอดีต หกข้าราชการระดับสูงทั้งทหารตำรวจและพลเรือน เป็นจำเลยในคดีตากใบนั่นก็คือ มีพลเอกเฉลิมชัย วิรุณเพชรอดีตผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้าขณะนั้นดำรง ยศพลตรี พลตำรวจเอกวงกตมณีรินทร์อดีต รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ตำแหน่งในขณะนั้นเป็นอดีตผอ.สปก.สนตรนะครับหรือศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าต่อมาก็พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมาย พุทธกูลอดีตผู้กำกับสภ.ตากใบนายศิวะแสงมณีอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและอีกคนหนึ่งครับ ก็คือ พลเอกพิสาร วัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคสี่ ขณะนี้ เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย บุคคลทั้งเจ็ดคนเนี่ยครับมีสองคนที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งคือพลตำรวจเอกวงกตมณีรินทร์ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบรุ่นเดียวกับทักษิณเป็นเพื่อนรัก รักกันขนาดไหน ก็ ขนาดที่ทักษิณนะครับ ให้ ดร.สิริกรมณีรินทร์ภรรยาของพลตำรวจเอกวงกตมาเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ตอนที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนอีกคนก็คือพลเอกพิสาร วัฒนพงศ์คีรี ความจริงเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นเก้ารุ่นพี่ของทักษิณนะครับหนึ่งรุ่น แต่ เป็นคนเชียงใหม่ด้วยกัน ทักษิณชินวัตรได้ให้โอกาส ให้เป็นแม่ทัพภาคสี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองห้าสี่เจ็ด นั่นเป็นความไว้วางใจ ที่ทักษิณชินวัตร มอบหมายให้ไปทำหน้าที่แทนพลโทพงศักดิ์เอกบรรณสินซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่อยู่ในขณะนั้น และทักษิณถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ จากกรณีการปล้นปืน เรื่องตากใบนี่นะครับ ทำให้ ประชาชน ผู้บริสุทธิ์ตาย ทักษิณ เคยพูด นะ ว่า เป็นความรับผิดชอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วนะครับพลเอกประวิตรเข้ามาเป็นผู้บัญชาการทหารบก เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเหตุการณ์ตากใบนั้นเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม หลังจาก เข้ารับตำแหน่งเพียงยี่สิบห้าวัน และเห็นชัดนะครับ ว่าในคดีตากใบนี้ ที่ศาลออกหมายจับนะไม่มีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่อย่างใด นะครับทั้งๆที่เรื่องนี้เนี่ยนะครับ มีชาวบ้านเป็นโจทก์ถึงสี่สิบแปดคนชาวบ้านก็เป็นญาติของผู้ตายที่ดำเนินการฟ้องร้องคดีนี้ และที่สำคัญต้องทวนให้ฟังว่า คดีตากใบเรื่องราวที่ตากใบเนี่ยนะครับ มัน ต้อง ทบทวนว่าต่อเนื่อง มาอย่างไร สถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่ทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โห นะพลเอกเปรมนะนายชวนพลเอกชวลิตนายบรรหารเนี่ย ให้ทหารแก้ไขนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีมาโดยตลอด แต่พอทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี บอกว่าในระบบประชาธิปไตยต้องยกเลิก การประกาศภาวะฉุกเฉินให้ตำรวจเข้าไปทำหน้าที่แทนทหารและปรากฏว่าเกิดการอุ้มฆ่าขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้ขบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนนะ ซึ่งกำลังฟออยู่เนี่ยคุโชนขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็เกิดปะทุรุนแรงขึ้น เหตุการณ์นั้นก็คือเกิดในวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ ขบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนได้บุกปล้นปืน ของกองพันพัฒนาที่สี่ ค่ายกรมหลวง นราธิวาสราชครินทร์ที่ตำบลปิเหล็งอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส ท่านผู้ชมครับได้ปืนไปถึงสี่ร้อยสิบสามกระบอกซึ่งส่วนใหญ่เป็นปืน เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธสงคราม ที่ขบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนเอามาใช้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง ในวันนั้นเนี่ยครับขบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนระดมกำลังมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนใช้เวลาปฏิบัติการเพียงแค่ยี่สิบนาทีก็สำเร็จนะสังหาร ทหารเวรไปสี่นาย และโอ้โหวางแผนมาดิบดีครับ ทำอะไรครับไปเผาโรงเรียน ในจังหวัดนราธิวาสพร้อมกันยี่สิบแห่งเพื่อเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ แล้ว มุ่งเป้า มาปล้นปืน ด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ทักษิณชินวัตรเนี่ย เปลี่ยนแม่ทัพภาคที่สี่ จากพล โทพงศักดิ์เอกบรรณศิลป์ นะ ให้มาเป็นพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี นะเข้ารับตำแหน่งแทน โอ้ออกคำสั่งด่วนในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับให้รักษาการแล้วก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าในเจ็ดวันถัดมาก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าสี่เจ็ด เห็นไหม เมื่อพลเอกพิสาร เข้ารับตำแหน่งได้เพียงเดือนเดียวนะครับ จากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนามาถึง ยี่สิบแปด เมษายน ขบวนการโจรแบ่งแยกดินแดนก็ได้ลงมือปฏิบัติการ โจมตีฐานทหารและตำรวจ สิบสอง จุดใน สาม จังหวัดนั่นก็คือปัตตานีสงขลายะลา เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสาม รายเป็นโจรแบ่งแยกดินแดน แปด รายและเจ้าหน้าที่ ห้า ราย จุดที่โด่งดังที่สุดที่เราจดจำกันได้ก็คือที่บัสยิครือเซะ ซึ่ง ที่นี่ที่เดียวมีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบสี่ ศพมีการปฏิบัติการนะยิงกันอย่างรุนแรง การปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผม อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวเนื่องกับปัญหาในสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยนะครับ มันเป็นวันที่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วนะครับที่จังหวัดปัตตานี ที่ หมู่บ้านดุงทรงยอ นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ เมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีก่อน ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ ตอนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม มีนายตำรวจคนหนึ่งที่ใหญ่คับฟ้าประกาศว่าไม่มีอะไร ใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้นั่นก็คือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ เป็นอธิบดีตำรวจ ประชาชนมาชุมนุมกัน นะ พลเอกเผ่าสั่งให้ตำรวจหลายพันนาย เข้าดำเนินการปราบปราม เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงครับประชาชนเสียชีวิตไป สี่ร้อย ศพในขณะนั้นนะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เสียชีวิตไป สามสิบ คน สาเหตุเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านเขาชุมนุม ก็น่าจะมาจากเรื่องของการจับกุมตัวฮายีสุหลง ซึ่งเป็น บิดาของคุณเด่นโต๊ะมีนา จับตัวเสร็จแล้วก็หายสับสูญไปข่าวว่าเอาไปถ่วงน้ำจากเหตุการณ์ที่กรือเซะนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย มัน ก็มาเกิดเหตุต่อเนื่องที่ตากใบเนี่ยแหละครับ เมื่อมีการจับกุม ประชาชนไปหกคนข้อหา ก็คือส่งมอบอาวุธให้กับโจร แบ่งแยกดินแดนประชาชนก็มา ชุมนุมอีกแบบเดียวกับที่ดุงสุงยอนะ ทหารก็เข้าปฏิบัติการจับกุมผู้ชุมนุมไป หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ถูกจับกุมเนี่ยไปค่ายอิงคยุทธบริหารปรากฏว่าในการเคลื่อนย้าย ผู้ที่ถูกจับกุมในวันนั้นนะครับมีผู้เสียชีวิตไปเจ็ดสิบเก้าคน จากการซ้อนทับ จับยัดคนไปนั่งไปนอนทับกันนะครับ มันแออัด ไม่มีอากาศหายใจนะครับรวมกับผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุมอีกหกคนรวมเป็นแปดสิบห้าคน ท่านผู้ชมทราบไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกพิสารเนี่ยนะครับ ได้ถูกสรุปว่า มีความผิดพลาด เพราะละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่หรือทิ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รู้ไหม พลเอกพิสาร ทำไมถูกกล่าวหาแบบนี้ ก็เพราะวันนั้นไปรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรซึ่งจะลงมาดูเหตุการณ์ นะพลเอกเฉลิมชัย นะวิรุณเพชรซึ่งขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้านะครับ ยศพลตรีเนี่ยก็โดน ในความผิด เช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้นะ ทักษิณก็พยายามที่จะโบยความผิดทั้งๆที่ถึงวันนี้นะความเสียหายเนี่ยครับ มากมายมหาศาลถึงห้าแสนล้าน ความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันรุนแรงกว่าสงคราม ตอน ที่มีการปะทะกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเสียด้วยซ้ำและคนหนึ่งนะครับที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากทักษิณชินวัตรก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้แหละครับ นะศาลได้ส่ง หนังสือไปขอตัวนะพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นจำเลยเนี่ยให้มาขึ้นศาลนายวันนอร์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ สภาจะต้องวินิจฉัยนะไม่ใช่หน้าที่ของ ประธานแต่ธรรมเนียมปฏิบัติไม่เคยส่งตัวไปทำไมผมถึงบอกว่านายวันนอร์ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยครับเพราะ ในวันเกิดเหตุชนวนของความรุนแรงในวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดในเหตุการณ์ปล้นปืนในขณะนั้นนายวันนอร์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หลังจากเกิดเหตุนะครับ ในวันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็ถูกย้ายไปเป็นรองนายกรัฐมนตรี นายวันนอร์เนี่ยอยู่มาหลายพรรคครับพรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่มากับพลเอกชวลิตก็อยู่มาจนมารวมอยู่กับทักษิณชินวัตรนะครับประสบความสำเร็จในทางการเมืองมากมายเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงมหาดไทยคมนาคมเกษตรนะครับรวมทั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่ท่านผู้ชมครับ วันเกิดเหตุเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะ สอบต.ก็อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงมหาดไทย แต่เราไม่เคยได้ยิน การเอ่ยปากรับผิดชอบเรื่องนี้เลยนะครับ การปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงในยุคของทักษิณเนี่ยนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พรรคการเมืองในเครือข่ายของ ทักษิณชินวัตรไม่เคยประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเลย ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด เนี่ยนะครับเลือกตั้งที่บอกโอ้เพื่อไทยได้เยอะแยะนะได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถึง หกจุดห้า ล้านคะแนนในขณะนั้นนะแต่ไม่ได้ที่ภาคใต้เลย แม้แต่สักคนเดียว สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในนามพรรค พลังประชาชน ก็ได้สสถึงสองร้อยสามสิบสามคนก็ไม่ได้จากภาคใต้เช่นเดียวกัน ปีห้าสี่ นะได้เกินครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะตอนนางสาวยิ่งลักษณ์ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไปสองร้อยหกสิบห้าคน คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ได้ถึง สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในภาคใต้ จนมาปรับกลยุทธ์ แยกตัวจากพรรคเพื่อไทยมาตั้งเป็นพรรคประชาชาติในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้รับเลือกตั้งนะสสเขตไปหกคนปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งปีหกหกก็ได้สสเขตไปเจ็ดคนปาร์ตี้ลิสต์สอง อันนี้ถือว่าหลอกพี่น้องประชาชนภาคใต้ได้สำเร็จ ทั้งๆที่ชัดเจนทั้งนายวันนอร์นะครับ อยู่กับทักษิณมาโดยตลอด นะ แต่ ก็สามารถไปบิดเบือนสร้างสถานการณ์ว่ากันไป สถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับสรุปได้ว่าทักษิณเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้น เพราะ นโยบาย จากการที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณเคยไปยอมรับนะ ว่าตัวเองเนี่ยนะใช้นโยบายกำปั้นเหล็กเป็นความผิดพลาด แต่ รู้สึกผิดอย่างนั้นจริงไหมไม่ มาพูด ก็โยนใส่พลเอกประวิตรว่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ค่อยได้ตอนนี้จำได้แล้วเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบคือพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ติดตามให้ดีนะ คดีนี้จะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาล นัด ไปศาลกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชมคิดว่าผู้ต้องหาทั้งหมด จะไปศาลไหม ถ้าไม่ไป นะครับ หลบซ่อนหนีอีกสิบวัน เหมือนที่ผู้มีอำนาจในประเทศนี้ทำกันเรื่อย คดีก็ขาดอายุความ ไม่ต้องรับผิด ผมเรียนนะครับ มันจะกลายเป็นชนวนและเป็นเรื่องใหญ่ที่โจรแบ่งแยกดินแดนเอาไปขยายความ ไอ้ส่วนพรรคประชาชาติของนายวันนอร์นะ จะแสดงออกความรับผิดชอบยังไงหรือไม่ไม่ต้องไปคาดหวัง แต่ทักษิณชินวัตรจะต้องถูกพุ่งเป้าไปแน่นอน เรื่องนี้ไม่ต้องให้หมอดูทายหรอกครับว่าทักษิณจะไปรอดหรือไม่รอด นะ คดีตากใบ โดนทักษิณเต็มๆนะครับ เรื่องการเมืองเรื่องแรกนะครับ จะเกี่ยวพันกันหรือไม่กับการลาออกของพลเอกอภิรัชต์นะ แต่ น่าสนใจครับ ว่า ทักษิณชินวัตร หายไปจากสถานการณ์นะ หายไปไหนเก็บตัวเงียบเพราะกลัวออกมาและลูกจะกระทบกระเทือน หรือเกิดอาการอกสั่นขวัญแขวนคดีชั้นสิบสี่ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่ตาม จี้ติดมาก็ต้องติดตามเลยครับ ว่า ทักษิณชินวัตรจะหายไปกี่วันหรือหายไปเลย